ขนมจีนค่ะ ยังมีส้มตำอีกเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร
ส้ม น้ำกะทิ
แล้วเนี่ย
อันนี้น้ำธรรมดา อันนี้น้ำเงี้ยว
อ๋อ อ๋ออันนี้น้ำเงี้ยว
อันนี้น้ำป่า อันนี้น้ำยาธรรมดา
อุ้ยน่ารักมากเลยดูเด็ก เหมือนกับไอ้หนุ่มเลไลนั่นนะที่รัก
ใช่
ทีละสองก้อนก่อน อยากจะรู้ว่ามันจะเผ็ดไหมหนู ที่รักกินก่อนว่าเผ็ดไหม
อันนี้ไม่เผ็ดแน่นอน
โอเค เข้มช่ายนี่มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก็จัดสวยอ่ะ ส้มตำ ส้มตำของเด็กๆนี่โอ้โหสุดยอดแล้ว คนละกระป๋อง อันนี้เป็นพลาสติกเนาะนี่แหละ
ใช่
คนละกระติบ น่ารักจังเลย
เดี๋ยวชิมให้เดี๋ยวชิม
โอเคค่ะชิมค่ะ
อันนี้ไม่เผ็ดอันนี้ไม่เผ็ด อันนี้เผ็ด
อันนี้น้ำเงี้ยวใช่ไหม
ไม่ใช่น้ำเงี้ยวน้ำยาธรรมดา
แหละ เราอย่าใส่เยอะ ทานข้าวค่ะ แล้วแบบ อร่อย
อันนี้ถ้าพูดไปก็คือน้ำยาป่า
อ๋อน้ำยาป่า
อ่า
มีสามอย่างนะเนี่ย
ใช่ใช่